มึงก็หันหลังแล้วสวนขวา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อกันอีกวันหนึ่งเลย วันนี้สั่งมาตาบะ อืม ทานกับโรตีนี่เลย
ผมยังไม่เห็นเขาเลย
น่าจะเป็นไก่แหละอันนี้
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช้าเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากค่ะ
นอนหลับสบายไหม
หลับสบายทุกคืน
สบายค่ะ เดี๋ยวขอขอลงคลิปเลย คุณพี่เชฟออกมาทักทาย
ผมผมเป็น Food and Beverage Manager
อ๋อเป็น Food and Beverage Manager มา
อ๋ อ
ทำงานคู่กันกับเชฟครับ
ทักทายเออ
ขอบคุณค่ะ อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้
น้องๆทำงานดีมากเลยทุกคน
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
วันนี้มีแผนที่จะทำกิจกรรมอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
วันนี้วันกลับแล้ว
วันนี้กลับแล้ว
ก็อยู่กับเราสองคืนใช่ไหม
สามค่ะ สามคืน
อย่างโอเคเลยนะครับ
โอเคค่ะ ทุกมื้อ
ได้ชิมอาหารใต้ของเราแล้วใช่ไหมครับ
ชิมแล้วค่ะอาหารใต้อร่อยค่ะ
ทานทุกอย่างเลยอร่อย
อร่อย
หมดทุกอย่าง
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เดี๋ยวค่อยๆ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือคุณพี่ Food and Beverage นะคะ Food and Beverage Manager ทำงานคู่กับเชฟ อ่า พอดีชิมอยู่แล้วแบบพี่เขาออกมาพอดีมาทักทาย บริการเป็นเลิศ อ่า เดี๋ยวชิมให้อีกคำหนึ่ง
วินเรียกพี่
จะบอกว่า อร่อยมาก คือโรตีกรอบ แต่ไม่กรอบมาก แล้วก็แกงกลมกล่อม เราอย่าให้เสียเวลาค่ะ อันนี้ Egg and Caviar ไข่คาเวียร์ เนื้อแบบละมุนมาก ที่สุด อร่อยสุดๆ อย่าลืมนะคะ แวะกันมาทานได้นะคะ ที่ร้านมูนนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อคลิปก่อน อยู่ที่ศิลาวดีนะคะ เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อาหารเลิศบริการเลิศค่ะ